สวัสดีจ้าพี่น้อง จากคลิปมื้อวานที่หาเห็ดเผาะแล้วแบตหมดเนาะ มื้อนี้เช้าหนุ่มเลยมาอีก มาแต่เช้าเลย สิมีคือมื้อวานบ่บุก็บ่ฮู้ เพราะว่ามื้อวานก็เอาไปได้หลายเติบแล้ว คันมันบ่หมด นี่จ้ากำลังพาป่าไป ป่าหญ้า กลับไปลุ้นนำหนุ่มว่าหนุ่มสิได้จักดอก มีอุปกรณ์ได้มื้อนี่ มีถุงกับไม้ตะเกียบเอามาเคลียร์ มื้อวานนั่นเอามือเคลียร์ เจ็บมือหมด จนว่าเล็บอัน เจ็บเล็บแหม เอามือขวดขี้ดิน มื้อนี้หนุ่มเลยเตรียมอุปกรณ์มา บัดนี้ฮอดยามเห็นเห็ดหลายๆ ก็สิบ่ได้งึดแล้วกับไม้ตะเกียบ ก็สิเอามือขวดคือเก่าล่ะ มันจั่งทันใจ ไปจ้ะ ไปลุ้นกับหนุ่ม อากาศดีๆ มื้อนี้ มันบ่ทันได้ฮ้อน เพราะว่ามันประมาณ 9 โมง แล้วก็มันก็ครึ้ม ฟ้าครึ้ม หนุ่มเลยฟ้าวมา เพราะว่าหาตอนบ่ายๆ ทั้งย้านฝนตกแล้วหม่องนี้มันน้ำสิท่วม แล้วก็มันบ่ทันได้ฮ้อนพร้อม ตอนบ่ายแดดมันฮ้อน ไป พี่น้องเบิ่ง หนุ่มเห็นอันนี้ สิแม่นบ่บุกับอันนี้
เห็นพี่น้องอีกแล้ว
เออ
โอ้ นี่มันแตก
เนี่ย อุ้ย แม่นอีหลี พี่นะพี่น้อง เต็มหนึ่ง พุ้นน่ะ พุ้น
นี่มันแตกเลย
เออ เบิ่ง หนุ่มสิพาเอา นี่หมู่นี่แม่นบ่นี่ บ่แม่น เดี๋ยวขุดขวดกันพี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พาเอา อันนี้มื้อวานบ่ ย่างบ่ทันได้ฮอดนี่ เพราะว่ามันหมดเวลากับว่าแบตหมด มันเลยบ่มา เดี๋ยวมันสิพาเอามื้อนี้ ใส่อีกแน่ล่ะ นี่ ไป เฮาไปต่อ หมู่นี่ล่ะ มื้อนี้มีอุปกรณ์จ้า แพทเอาบ่นี่ เอามือก็ได้ดอกมั้ง มันบ่แข็ง
มันบ่แข็ง
โอ้ย เจ็บเล็บบ่ทันได้เซาอยู่
มันแก่เนาะ เฮาบ่ได้ลงมาเบิ่ง ดอกมันแตกออกบานมันนี่
มันสิอยู่นำเหง้าหญ้าเด้อ นี่พี่น้อง อุดหลูดอีดลีดอยู่นี่ เนี่ยจ้ะ มันสิเป็นแตกๆ เอ้ย มันสิเป็นพุยุพิยิ มันบ่ได้แตกเด้ นำเหง้าหญ้านี่ล่ะ เมื่อวานก็ได้แกงหนึ่ง มื้อนี้ก็มาหาอีกไปป่น นี่จ้ะ นี่เฒ่าพี่น้อง บีบเบิ่ง ดำๆ เอาไว้ นี่แม่มันเฒ่า นี่จั่งลูกมัน ขาวๆ นี่จ้ะ เฒ่าแม่มัน พี่น้อง อันนี้ถุงบักใหญ่เนาะ หน่วยบักใหญ่ พี่ มาอยู่นี้นี่เอง ขวดขวด เห็นบ่ บอกแล้วว่าคันพ้อเห็ด
โอ้ ไข่มัน
ไม้ตะเกียบสิบ่จำเป็น
น้อยๆ ตาฮักคัก
ถมไว้เด้อ นี่ ใหญ่ๆ นี่ พี่น้อง มื้อนี้บ่หมานคือมื้อวาน ได้ส่ำนี่ล่ะ อันมันเช้าอยู่ บัดสวยจั่งสิมาใหม่ มื้อนี้ก็เอาส่ำนี่ไปก่อนนี่ เอาส่ำนี่ มันบ่พอป่นซ้ำดอก หรือพออยู่บ่นี่ นี่พี่น้อง เดี๋ยวรอบบ่าย เดี๋ยวเบิ่งหน้า เดี๋ยวรอบบ่ายหนุ่มสิพามาใหม่เด้อ ตอนนี้เช้าๆ อยู่นี่ จักครึ่งชั่วโมง บ่ถึงชั่วโมงนี่ล่ะ ได้ส่ำนี่ มันบ่หลายคือมื้อวาน หรือว่ามันหาบ่ทันเห็น มันบ่ทันเกิดอีกก็บ่จัก เที่ยวหน้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า คลิปนี้บ๊ายบาย แม่ม่าน
เว้าอยู่ผู้เดียว